ในแต่ละคนก็มีความไม่เหมือนกัน การที่เราได้รู้จักตัวตนของเขา ย่อมดีกว่าการไปจัดกลุ่มให้เขาว่าเขาเป็นกลุ่มอะไร สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศคืออะไร
มาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าเวลาที่มนุษย์เกิดมาเนี่ยจะมีโครโมโซมอยู่สองแบบ ก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็นเพศหญิง เอ็กซ์ วาย เป็นเพศชาย ทีนี้เมื่อเด็กทารกเกิดออกมาเนี่ยเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเริ่มมีการเจริญเติบโตขึ้น โดยจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยที่ไม่เกี่ยวกับโครโมโซมทางเพศนะคะ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยจะเกิดช่วงอายุประมาณ สาม ขวบ หรือเรียกว่าอัตลักษณ์ทางเพศค่ะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า gender identity ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคุณปอยตรีชฎาเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็กเลย พอโตมาอยู่ในสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปมีความหลากหลายมากขึ้น เขาก็เลยเลือกที่จะไปแปลงเพศค่ะ ซึ่งทั้งเพศและอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองนะคะว่าตัวเองเกิดมาเป็นโครโมโซมอะไร แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพศอะไร แต่ทีนี้ก็จะมีอีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ ก็จะเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศ มีความสนใจต่อเพศตรงข้ามแบบไหน อ่า มีอยู่สามแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือ heterosexual ค่ะ ก็คือชอบเพศตรงข้าม หญิงชอบชาย ชายชอบหญิงนะคะ อันต่อมาคือ homosexual ชอบเพศเดียวกันค่ะ หญิงชอบหญิง ชายชอบชาย อันถัดมานะคะก็คือ bisexual ค่ะ ชอบได้ทั้งสองเพศเลย ซึ่งความหลากหลายทางเพศเนี่ย ตัวคำศัพท์มีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ ในหลายๆปีที่ผ่านมา แต่ที่จะได้ยินกันบ่อยๆก็คือคำว่า แอล จี บี ที คิว พลัส ค่ะ ตัว L ในที่นี้นะคะ ย่อมาจาก lesbian ก็คือหญิงชอบหญิง ตัว G ย่อมาจาก gay นะคะ ก็คือชายชอบชาย ตัว B ย่อมาจาก bisexual ค่ะ ก็คือชอบหญิงก็ได้ชายก็ดีค่ะ ตัว T ก็คือ transgender นะคะ คือมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอีกเพศหนึ่ง ถ้าเป็นผู้หญิงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายเนี่ย ก็จะใช้คำว่า trans man นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายแต่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่า trans woman ค่ะ ตัว Q ย่อมาจาก queer ก็คือคนที่พอใจต่อคนคนหนึ่งโดยที่ไม่จำกัดเพศนะคะ ตัว plus เนี่ยย่อมาจาก asexual ค่ะ ก็คือคนที่ไม่ฝักใจทางเพศ คำศัพท์ในความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ นี่แค่เป็นคำนิยามบางส่วนเท่านั้น ก็จะมีพวก demi girl demi boy non binary อีกมากมายเลยค่ะ แล้วเราก็จะพบว่ามันไม่ได้มีแค่เพศหญิงหรือเพศชายนะคะ แต่ว่าเพศนั้นมีหลากหลายค่ะ ต่อมาจะมาพูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศในสังคมไทยนะ เมื่อในอดีตเนี่ยถ้าคุณน่ะอยากเป็นที่ยอมรับก็ต้องต่อสู้ในเชิงปัจเจกนะคะ เช่นคุณก็ไปจบด็อกเตอร์สิ ไปทำอาชีพสูงๆ ไปเรียน ไปทำอะไรก็ได้ให้พ่อแม่ยอมรับ พอโครงสร้างสังคมไทยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของความรู้ความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็เลยเข้ามีการเข้าถึงง่ายขึ้น เริ่มมีการเคลื่อนไหวเชิงโครงสร้างมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยออกมาพูดให้มีการแก้ไขเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ที่เขียนไว้ว่าชายกับหญิงเนี่ยสามารถสมรสกันได้ เปลี่ยนมาเป็นไม่ว่าเพศสภาพใดก็ตามก็สามารถสมรสกันได้ ซึ่งมันจะแก้ไขการเลือกปฏิบัติได้ครอบคลุมกว่า แล้วคนรุ่นก่อนเนี่ยก็จะมองว่า เอ้ย มันรุนแรงไปหรือเปล่า มันดูก้าวกระโดดไปไหม ถ้าเราไปผลักดันอะไรที่มันชัดเจนมากๆเนี่ย มันก็จะเกิดการขัดแย้ง การโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็ดีนะคะที่จะได้มาวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกัน ทั้งคนรุ่นเก่าแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะได้รับฟังกันมากขึ้นค่ะ ผลกระทบของการเคลื่อนไหวในเรื่องของ แอล จี บี ที นะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเลือกปฏิบัติค่ะ คนที่เป็นเกย์นะคะ ก็คือคนที่รักเพศเดียวกันเนี่ย มักจะถูกพูดแทนโดยคนรักต่างเพศว่า เป็นพวกมีอารมณ์เกรี้ยวกราด มีอารมณ์ทางเพศสูงนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพศสภาพไหนก็มีอารมณ์แบบนี้กันได้ทั้งนั้นนะคะ อย่างต่อมาก็คือการเคารพซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งคนรุ่นเก่าๆเนี่ยมันมองว่าเป็นเด็กเคารพผู้ใหญ่ ขณะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยความเข้าใจก็คือเป็นการทำให้คนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยไม่เดือดร้อน ในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะคะ มีการยอมรับความหลากหลายทางเพศแล้ว แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในสถานะสังคมแบบไหนด้วยนะ คุณรวยหรือเปล่า คุณมีครอบครัวที่ยอมรับหรือเปล่า แต่สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืมว่าความชอบของเราค่ะ คาแรคเตอร์ก็ของเรา การแสดงออกก็ของเรา การที่เราได้รู้จักตัวตนของเขาเนี่ยย่อมดีกว่าการไปจัดกลุ่มให้เขาว่าเขาเป็นกลุ่มอะไรนะคะ มันไม่ได้แบ่งชัดเจนขนาดนั้นนะคะ มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลย เพราะว่าความเป็นธรรมชาติของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ที่จะให้คำตอบกับตัวเราเองค่ะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับความหลากหลายทางเพศ สามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สามารถติดตามผลงานต่างๆได้อีกในช่องทางนี้นะคะ กดติดตามเลย